แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อล่าสุดเฟดเนี่ยก็กังวลเงินเฟ้อเหมือนเดิมนะครับ ประกอบกับทรัพย์สินทั่วโลกเนี่ยพุ่งกระจายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำคริปโตนะครับขึ้นหมดจะเว้นหุ้นในเอเชียนั่นเองนะ เพราะว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการผิดนัดชำระหนี้เยอะนะครับในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคก็เป็นไปตามนั้นเนาะแล้วทองคำจะเป็นอย่างไรต่อ ถ้าอยากรู้ติดตามได้ในหัวข้อทองคำยังต้องระวังการปรับฐานใกล้เข้ามาทุกที
ซื้อขายทองคำแท่งรับทองได้จริง ไม่ใช่แค่การเทรดตั๋วสัญญา เปิดพอร์ตกับ InterGOLD โทร 02 222 0007 ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจอกันอีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะก็ใครยังไม่เคยตามรายการของเราต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยพูดอะไรบ้างนะครับเราเนี่ยจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างแล้วเราก็จะพูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ถัดไปเนี่ยเราจะพูดถึงตัวของ macro หรือว่าคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนนะก็จะเอามาแชร์กันนะครับจะได้เป็นความรู้กันไปแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้กับหลายตราสารนะครับไม่ใช่แค่ทองคำด้วยประมาณนี้ สุดท้าย ถัดไปจะเป็นตัวของเทคนิคนะครับก็จะพูดถึงกราฟไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำหรือว่าคริปโตอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมาแชร์กันนะครับแล้วก็ดูว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เงินเนี่ยมันไหลไปตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับมันก็กระทบกับทองคำด้วยนะครับว่าเขาคิดอะไรกันอยู่เนาะ สุดท้ายเลยจะเป็นช่วงตอบทางบ้านนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้เลยในคลิปนี้นะครับก็แอดมินเนี่ยจะคอยไล่ตอบให้แต่ว่าในส่วนของบางคำถามเนี่ยเราจะยกขึ้นมาตอบในรายการกันนะครับโอเคถ้าผิดพลาดไม่ได้เอาใครมาตอบเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะที่นี้นะแต่ว่าจริงๆเราจะหยิบขึ้นมาเนี่ยก็ให้มันเหมาะสมกับรายการหมายถึงว่าไม่ยาวเกินไปนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะพยายามหยิบขึ้นมาเนาะ โอเคครับก็ เดี๋ยวเราแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ก่อนจะไปเริ่มทั้งหมดทั้งมวลนะเรามาเริ่มกันที่อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันครับก็ราคาทองคำวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 37,360 นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าย่อลงมาจากอาทิตย์ก่อนนะครับแต่ถือว่าน้อยมากนะครับน้อยมากจริงๆเพราะว่าเงินบาทเนี่ยอ่อนอยู่นะครับเรายังมองว่าธีมสัปดาห์นี้เนี่ยเงินบาทจะเป็นอ่อนค่าอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ โดยรวมเนี่ยตัวของสปอตเนี่ยถามว่าร่วงลงมาจริงก็คือทองนอกเนี่ยร่วงลงมานะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยยังเป็นการร่วงลงมาที่น้อยมากๆเลยนะเมื่อเทียบกับที่มันขึ้นมานะครับ มันยังไม่เรียกว่าเป็นการปรับฐานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับทองนอกเนี่ยผมยังต้องบอกว่าต้องระวังนะคือมันอาจจะมีเด้งขึ้นลงอะไรก็ว่าไปอาจจะเหวี่ยงนะครับผมว่ามันใกล้ที่จะอยู่ในช่วงที่เรียกปรับฐานแล้วซึ่งเรารอกันอยู่นะ เราไม่รู้มันจะเริ่มปรับฐานตอนไหนนะครับแต่ตอนนี้คาดว่าไอ้แถว ไอ้ที่มันขึ้นไปล่าสุดแถวๆ 2,220 อะไรเนี่ยน่าจะเป็นการขึ้นสูงสุดของระยะสั้นตรงนี้นะแล้วก็ปรับฐานนะครับเพราะเนี่ยถ้าตรงนี้มันจะปรับฐานจริงๆเนี่ยเชื่อว่าการจากตรงนี้ 2,165 เนี่ยจะเด้งขึ้นไป 2,200 เนี่ยน่าจะแบบยากนะครับถึงขึ้นไปก็จะโดนตบลงมาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าถ้ามันปรับฐานนะซึ่งมันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นการขึ้นที่ทั่วๆไปด้วยคือปกติมันไม่ควรขึ้นทุกวันนะมันจะต้องปรับฐานแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักเดือน2เดือนนะครับแล้วขึ้นรอบถัดไปจะขึ้นแรงมากๆนะครับมันจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ผมก็อยากให้มันตรงนี้เรียกได้ว่าผมก็คาดการณ์ว่าอยากจะให้มันปรับฐานแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเล่นทองนอกต้องระวังนะครับตรงนี้ว่ามันอาจจะปรับฐานได้ก็อย่างน้อยก็จะเห็น200เหรียญนะ จากจุดยอดที่อยู่ที่ 2,220 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลงมาก็อาจจะอยู่แถว 2,020 เนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะในการปรับฐานถ้ามันเกิดตรงนี้จริงอะนะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแต่ว่ามันอาจจะแต่ระยะสั้นจริงๆเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับคือมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้หมดแหละแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่จะให้ไว้วันนี้นะครับสรุปเลยก็คือ เราเนี่ยจะเล่นเป็นรอซื้อหรือไม่ก็ถ้าใครอยากจะซื้อตรงนี้หรือไม่มีของเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าในการเล่นสั้นเนี่ยเราต้องระวังตรงที่ถ้ามันหลุดนะครับแถวแถว 2,145 เนี่ยเกิดเราซื้อตรงนี้ไป 2,165 ใช่ไหมถ้ามันร่วงลงมาหลุด 2,145 เนี่ยก็คัดลอสไปนะครับคือตัดคัดไปเลยนี่คนเล่นสั้นนะ เพื่ออะไรถ้าว่ามันลงไปหลุด 2,145 หมายความว่ามันจะลงไปข้างล่างนะครับก็คืออาจจะลงไป 2,020 อะไรนั่นแหละที่ผมบอกเป็นการปรับฐานเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราคัดไปเนี่ยลงไปซื้อข้างล่างก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่มันจะขึ้นไปเลยเพราะว่ามันก็ยังไม่ชัวร์ว่าการปรับฐานเนี่ยเกิดขึ้นแล้วยังนะครับมันอาจจะยังไม่ได้เกิดก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือการคาดการณ์เราอยากให้มันเกิดไงเนาะ ซึ่งมันก็คุ้มนะบางทีมันอาจจะเป็นการปรับฐานแล้วก็ได้แต่มันยังไม่รีบลงนะมันจะขึ้นไปก่อนเพราะจากตรงนี้ถ้าขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะได้เห็น2,180 2,190 2,200 ก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับแล้วค่อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเชื่อว่าการเข้าซื้อตรงนี้ก็คุ้มอยู่นะครับแต่ว่าต้องอย่าลืม stop loss นะที่ 2,145 แต่ถ้าใครไม่ stop loss เนี่ยก็คือต้องซื้อน้อยนะครับซื้อน้อยมากๆนะเพราะเราจะรอปรับฐานใหญ่นะครับลงไปแล้วค่อยซื้อเยอะหน่อยนึงนะครับประมาณนี้นี่คือหลักการเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป เริ่มกันที่ในรายการหลักเลยดีกว่านะครับมีอะไรบ้างเนาะ ก็เมื่อกี้ก็จะเป็นกลยุทธ์สั้นๆนะ ในรายการหลักของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยจะมีข่าวมาเริ่มที่ข่าวสัปดาห์ก่อนก่อนเลยนะสัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากจะมีแค่เฟดนะครับที่สำคัญซึ่งตัวเฟดออกมาเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะไปสรุปในอีกทีในตัว macro หรือเนื้อหาวันนี้แล้วกันนะผมก็หยิบออกมาว่าตลาดเนี่ยคิดอย่างไรแล้วผมดูจากอะไรนะครับ ประมาณนี้แต่โดยสรุปเนี่ยเฟดเนี่ยก็ยังไม่ได้ confirm ชัดเจนนะครับว่าจะลดดอกเบี้ย เท่าไหร่ขนาดไหนหรือว่าเริ่มเดือนไหนกันแน่นะครับก็มีตลาดกับคาดการณ์ไปเรื่อยเขาก็ไม่ได้ฟันชัดเจนนะครับหลักๆเลยคือปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเดี๋ยวจะไปพูดในส่วนต่อไปนะครับอาจจะเห็นภาพรวมในคลิปนี้เองว่าเอ้ยทำไมเงินเฟ้อถึงมีปัญหานะครับ โอเคครับก็ ถ้ามาดูในส่วนของข่าวอื่นๆเนี่ยจะมีเรื่องของจีนนะครับประกาศบล็อกนะครับแบนการใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับ Intel แล้วก็ AMD นะครับพวกชิปพวกนี้นะครับก็คือเป็นของอเมริกาทั้งนั้นแหละก็คือเป็นสงครามเทคโนโลยีนะก็แบนไปเขาก็บอกว่า หน่วยงานรัฐของจีนเนี่ยห้ามใช้นะครับเมื่อเป็นส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศอะไรก็คือเป็นการแบนนะครับแบนมาแบนกลับนะครับประมาณนี้นะไม่โกงนะคือประมาณว่าเขาก็บอกว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้สินค้าในประเทศเขาเนี่ยสามารถขึ้นมาได้ด้วยนะครับประมาณนี้ก็คือเอาง่ายๆมันมีสินค้าของจีนอยู่นะครับที่จะทำมาทดแทนพวกนี้นะครับเขาต้องการจะพึ่งพาตัวเองได้นะครับเพราะถ้าพึ่งพาไม่ได้เนี่ย เมื่อไหร่โดนต่างประเทศ แบน sanction เนี่ยเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ไม่ได้นะครับนั่นเองคือเศรษฐกิจพังไปเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่นโยบายจีนเขาพยายามทำนะก็คือทำให้ตัวเองสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ประมาณนี้ก็สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มันก็เรียกว่าสงครามการค้าก็ว่าได้นะครับแล้วผมก็พูดตลอดนะครับว่าตัวสงครามการค้าตรงนี้จะต้องรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปก็ไอ้พวกนี้จะเป็นข่าวดีต่อทองคำนะภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันไม่ได้ชอบอยู่แล้วนะครับการที่มันเกิดการ sanction กันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้ด้วยเนี่ยหลังจากนี้ด้วยก็คือเราเห็นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วหลังจากนี้มันจะไม่เพิ่มขึ้นอีกเหรอนะครับมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะเพราะว่าธีมมันเป็นอย่างนี้นะครับธีมมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนสองขั้วอำนาจที่ใหญ่เนี่ยมีความคิดเห็นทางการเมืองไม่เหมือนกันนะนึกออกไหมมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ตัวของความขัดแย้งตรงนี้นะครับมันจะทำให้ทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับทองคำเนี่ยมันจะแต่มันเป็นภาพใหญ่นะมันอาจจะระหว่างทางมันต้องใช้เวลาเป็นปีเป็นปีก็กว่าจะเห็นผลชัดเจนนะครับแต่ว่าโดยรวมตรงนี้เนี่ยยังไงทองคำก็ไม่ต้องกังวลในระยะยาวนะครับตอนนี้นะยังไม่เห็นภาพนั้นเนาะ ถัดมานะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของไบเดนนะครับมีการร่างงบประมาณออกมาเพิ่มเรียบร้อยได้แล้วนะครับก็คือ 1.2 billion นะครับก็ มีการระดมทุนก็คือง่ายรัฐบาลเนี่ยอยากจะกู้เงินนะครับก็ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วไม่ได้เรียกว่ากู้เงินเรียกว่าขอเบิกก็เรียกเพิ่มกำแพงหนี้นะครับรัฐบาลอเมริกาเนี่ยติดปัญหาเรื่องกำแพงหนี้หนี้แบบทะลุแล้วก็มันจะมีเพดานหนี้อยู่ก็ทะลุเรื่อยๆนะครับก็มีการขอเพิ่มเพดานหนี้ขอเบิกเงินมาเพิ่มอะไรเพราะเงินมันต้องแบบเหมือนต้องกู้เรื่อยๆเพิ่มตลอดเวลานะครับซึ่งล่าสุดก็ผ่านอนุมัติอีกแล้วนะครับตอนแรกก็จะทำเป็นพิธีรีตองนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกครั้งก็จะมีเหมือนละครนะครับแบบทางการเมืองนะว่าเอ้ยมันจะไม่ให้ผ่านนะทำไมกู้เยอะขนาดนี้นู่นนี่นั่นไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่านอะไรเนี่ยจะต้อง government ต้องชัตดาวน์หรือว่าเลิกทำงานกันไปเลยนะเพราะงบประมาณไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็จะผ่านนะครับทุกครั้งเป็นอย่างนี้หมดนะก็เป็นละครทางการเมืองนั่นเองนะครับ แต่ว่านั่นแหละโดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะดอลลาร์จะสามารถเป็นหนี้เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆตราบใดที่เขายังเป็นมหาอำนาจอยู่นะครับ แต่ความเชื่อมั่นนะของภาพรวมจะลดลงเรื่อยๆเราจะเห็นถึงการถือทองคำของทั่วโลกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมารวมถึงการที่ นโยบายการลดการใช้ดอลลาร์เนี่ยมันก็สะท้อนออกมาจากสิ่งนี้นะครับทั่วโลกก็จะมีการป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับในตัวของ BOE เนี่ยก็คือธนาคารกลางอังกฤษนะครับมีการประกาศเลยว่าเฮ้ยเราน่าจะใกล้ น่าจะมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยนะการลดดอกเบี้ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลนะครับก็คือเริ่มจะมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยขึ้นมาแล้วนะก็ เรื่องจากคือจริงๆเงินเฟ้ออังกฤษเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยห่วยมากนะครับเศรษฐกิจนี้ห่วยจริงก็คือมีคนตกงานเยอะแล้วก็จะไปเห็นข่าวเรื่องการแบบเขาเรียกอะไรอะพวกสภาต่างๆของเขาในเมืองใหญ่ๆเนี่ยล้มละลายนะครับก็คืออาจจะกู้เพิ่มอะไรเงี้ยเป็นหนี้เพิ่มแต่ไม่สามารถทำได้นะครับก็มีการแบบพยายามรัดเข็มขัดนะ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนมาว่าเฮ้ยมันก็เขาก็หรือว่าจริงๆเขาต้องลดดอกเบี้ยแล้วนะอะไรเงี้ยเพื่อลดภาระทางการเงินนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดมาก็คือเป็นธีมนี้แหละก็คือเราจะเห็นว่าแสดงว่าอเมริกาเนี่ยก็ใกล้จะลดดอกเบี้ยนะครับส่วนอังกฤษเองเนี่ยก็คือ ขนาดว่าเงินเฟ้อยังไม่ค่อยดีก็จะต้องลดดอกเบี้ยนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไอ้ภาพแบบนี้จะยิ่งทำให้เงินเสื่อมกว่าเดิมนะครับหรือเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นแบบ คือถ้าเงินเฟ้อยังไม่ค่อยดีเราต้องลดดอกเบี้ยเพราะว่าเศรษฐกิจห่วยมากเนี่ยอันนี้จะเป็นภาพที่เลวร้ายมากก็คือเงินจะเฟ้อรุนแรงนะครับประมาณนั้นก็ไม่ใช่เรียกว่าเงินเฟ้อเรียกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เงินเสื่อมแล้วกันนะครับเงินเรียกว่าเงินเฟ้อก็ได้แต่ว่าสิ่งเกิดขึ้นคือทุกทรัพย์สินจะแพงมากนะที่ดินอะไรจะแพงหมดเลยในอังกฤษนะครับแล้วก็หุ้นอังกฤษเนี่ยก็จะไม่ได้จะลงนะมันก็จะขึ้นเพราะว่าเงินตัวเป็นปอไอที่เป็นปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับ ประมาณนี้ก็เราดูต่อไปนะ โอเคแต่ว่าโดยรวมตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นปัญหานะครับว่ามันเกิดทั่วโลกจริงๆไม่แค่อเมริกานะครับที่เศรษฐกิจเนี่ยยังแข็งอยู่นะแต่การที่แข็งเนี่ยมันเกิดจากการที่รัฐบาลสร้างหนี้ต่อเนื่องนะมีการอัดฉีดกระตุ้นอย่างรุนแรงนะครับคือหมายถึงรัฐบาลเนี่ยอัดฉีดเงินนะครับ ทำให้เศรษฐกิจยังไปได้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่เขาพยายามฝ่าฟันมาเนี่ยมันก็ส่งผลให้ว่าเอ้ย ทุกทรัพย์สินเนี่ยมันเก็งกำไรหมดเลยหรือมันแพงขึ้นต่อเนื่องนะครับก็มันก็สะท้อนกันนะครับ ก็โดยรวมก็คือ ตรงนี้แหละเป็นปัญหาที่ว่าทำไมนะครับเฟดถึงกังวลมากผมมาดูในส่วนของมาโครแล้วกันนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่า อันนี้เนี่ยที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยคือมาจากเว็บ Fed Watch นะครับใครสามารถอยากจะไปดูเนี่ยดูเข้าไปได้เลยนะพิมพ์ว่า Fed Watch ใน Google นะมันจะขึ้นมาแรกเลยซึ่งมันเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกจะมีสัญญาการเทรดอยู่มันจะมีเอาง่ายมีการแทงกันนะครับว่า ในเดือน June เนี่ยงั้นวันที่12 June เนี่ยดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยจะต้องเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันมีการลงเงินนะครับคือถ้าทายผิดคุณก็เสียเงินทายถูกคุณได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะประมาณอย่างนี้คอนเซ็ปต์เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นจากตลาดเงินตรงนี้อันนี้เป็นแบบเว็บสากลนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เว็บการพนันนะ คือ smart money ได้ออกความเห็นแล้วได้ลงเงินมาแล้วนะครับมีการ hedging ความเสี่ยงอะไรเขาก็ใช้ตัวนี้ในการ hedge กันนะครับซึ่ง ถามว่าตรงนี้เนี่ยก็จะแม่นก็คือเป็นแนวโน้มตลาดที่คิดจริงๆนะครับถ้าตลาดคิดอะไรมันก็จะส่งสะท้อนออกมาอย่างนั้นเพราะมันมีเม็ดเงินลงเงินกันจริงๆไงนึกออกไหมไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยนะครับ ไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นวันเดือนจูนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า ดอกเบี้ยเนี่ยมีการแทงกันนะครับว่ามันน่าจะอยู่ที่ ลดดอกเบี้ย1 step นะอยู่ที่ 67% นะครับก็คือมีความมั่นใจประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้มั่นใจมากนะครับและยังมีคนแทงด้วยนะครับว่ามันจะไม่ลดดอกเบี้ยนี่คือเดือน6นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่ต้องพูดถึงปัจจุบันนะปัจจุบันเนี่ยคือโอ้โหมันไม่ลดดอกเบี้ยแน่นอนซึ่งเฟดก็ประกาศมาแล้วไม่ลดดอกเบี้ยใช่ไหมอันนี้เราพูดไปไกลนิดนึงนะก็มองไปไกลนิดนึงก็ประมาณว่าตลาดตอนนี้ก็ไม่ได้มั่นใจมากแต่เดือน6เนี่ยคิดว่าน่าจะก็คือประมาณ 67% นะครับที่น่าจะลดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ แต่ว่าพอมาดูเดือนปลายเดือน7นะครับก็จะเห็นว่าความเห็นเนี่ยเริ่มกระจัดกระจายนะครับยังมีคนคิดด้วยนะว่ายังไม่ลดว่าจะดอกเบี้ยยังไม่ลดนะครับก็อย่างที่ปัญหาที่ว่านะครับคือเราเนี่ยไม่เราทุกทรัพย์สินตอนนี้มันเก็งกำไรคุณลองไปดูได้เลยอะไรบ้างที่มันไม่ขึ้นนะตอนนี้มันขึ้นแบบ all time high ทุกอย่างนะหุ้นยุโรปหุ้น อังกฤษนะครับ หุ้นในหลายประเทศทั่วโลกถ้าไม่นับในเอเชียนะครับ all time high ขึ้นรัวๆนะครับญี่ปุ่นนะครับขึ้นกระจายเลยนะครับประมาณนี้นี่คือธีมการเสื่อมค่าของสกุลเงินทำให้มันเกิดการเก็งกำไรในทุกตราสารดูง่ายๆให้มันใกล้เคียงเลยคืออาหารนะครับอาหารทั่วโลกก็ยังแพงอยู่น้ำมันนะครับน้ำมันไม่ได้ลงเลยนะเศรษฐกิจโลกห่วยนะครับยกเว้นอเมริกาใช่ไหมแต่ทั่วโลกนี่คือแย่หมดเลยนะ น้ำมันแพงนะครับน้ำมันแพงดีดขึ้นมาด้วยนะครับยิ่งเฟดประกาศว่าจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่น้ำมันดีดตัวขึ้นตลอดนะครับเป็นลักษณะนี้เนี่ยทำให้เขาก็กลัวถ้าลดจริงเนี่ย มันจะ ของจะแพงจะพุ่งราคาขนาดไหนนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาไม่อยากให้เกิดเพราะถ้ามันเกิดอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยฉีกห่างเข้าไปอีกนะครับคือคนรวยเนี่ยมันมี asset มันก็ยิ่งรวยกระจายเลยใช่ไหมส่วนไอ้คนที่มันเก็บเงินไม่มีเนี่ยไม่ได้มี asset มันยิ่งแบบห่างกันไปแบบโอ้โหคนละโยชน์เลยนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็กังวลอยู่นะครับ เป็นฟองสบู่เลยก็ได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพอเรามาดูเดือนกันยานะครับวันที่18กันยาตลาดแทงอะไรกันบ้างนะครับ กระจัดกระจายมากก็คือแบบแต่ว่าไม่ได้ลดเยอะด้วยนะมันก็จะมีแบบลด1 step ลด2 step นะครับ3 step ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าคนยังมีคนคิดอยู่บ้างว่าจะไม่ลดแต่เอาง่ายเดือนกันยาต้องลดแน่ๆแล้วแหละเพราะว่าคนคิดว่าไม่ลดเนี่ยน้อยมากเลยนะครับต้องมีการลดแน่ๆจะลด1 step หรือ2 step ก็ยังไม่แน่ใจนะคือมันแบบตลาดกังวลนะครับ ประมาณนี้ซึ่งไอ้สิ่งนี้แหละความกังวลแบบนี้แหละดีนะครับดีต่อทองคำนะครับผมบอกเลยว่าไอ้ความกังวลนี้ดีต่อทองคำหมายความว่าตลาดเนี่ย ไม่ได้ all in นะครับแสดงว่าถ้ามันเกิดผลที่ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นมันพร้อมจะมีเงินไหลเข้ามาอัดเพิ่มนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยเอาเงินมาซื้อหมดแล้วแล้วพอถึงเวลาจริงไม่มีเงินซื้ออย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเหลือแต่คนขายนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตลาดยังไม่ได้มั่นใจนะครับยังมีคนที่ไม่กล้าเอาเงินมาลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยเลยยังถือว่าเป็นข่าวดีของทองคำนะ ประมาณนี้เนาะ ก็สรุปเนื้อหาตรงนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าจะมาแชร์ความรู้ว่าเอ้ยใครอยากจะไปดูการทำนายดอกเบี้ยที่เขามองการตลาดคิดอะไรเนี่ยให้ไปดูที่เว็บ Fed Watch นะครับ FED แล้วก็ Watch ก็ WA TCH นะครับก็เข้าไปดูได้เลยใน Google พิมพ์ไปปุ๊บมันจะขึ้นมาแรก มาดูข่าวสัปดาห์นี้กันแล้วกันนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะจะวันอังคารเนี่ยจะเป็นสินค้าคงทนนะ แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยตอนทุ่มครึ่งเนี่ย ข่าวค่อนข้างใหญ่นะก็คือ GDP Q4 นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าออกมาแย่ๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองเนี่ยพุ่งขึ้นได้แต่ว่าถ้าออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองลงได้นะอาจจะเหวี่ยงแล้วกันนะครับคือขึ้นลงระยะสั้นน่ะน่าจะเกิดได้ในวันพฤหัสตอนทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ยเป็นวันหยุดอเมริกานะครับก็จะมีตัวเลขบ้างนะครับแต่คิดว่าตลาดเนี่ยไม่น่าจะเหวี่ยงมากนั่นเองเนาะ มาดูในเทคนิคกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมแชร์เป็น real time เลยนะ มาเริ่มที่ดาวโจนส์แล้วกันนะครับดาวโจนส์ก็จะเห็นว่าก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นนี่แหละคือปัญหานะครับว่า ตลาดเนี่ยแพงทุกอย่างแพงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วการลดดอกเบี้ยยิ่งส่งเสริมให้มันแพงขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะเป็นความเครียดที่เฟดกังวลอยู่เนาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยเป็นบวกต่อทองคำนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นฟองสบู่นะของพวกนี้ขึ้นนะน้ำมันนะครับขึ้นนะครับเห็นไหมเฟดเริ่มพูดเรื่องลดดอกเบี้ยแล้วตั้งแต่70เหรียญขึ้นมา80เหรียญนะครับเราเห็นน้ำมันในบ้านเราในไทยเองก็เริ่มจะขึ้นราคาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เศรษฐกิจห่วยๆนะครับแต่น้ำมันต้องขึ้นราคานะครับนี่คือหลักการนะครับของการสิ่งที่เรียกว่าเงินเสื่อมนั่นเองนะ แล้วมันก็จะเกิดต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างนึงคือบิตคอยน์นะครับคือตรงนี้ผมเคยพูดมาตลอดนะครับตั้งแต่แถวๆ 20,000 แล้วนะครับว่ามันน่าลุ้นนะครับแล้วใครที่ซื้อมาบ้างเนี่ยก็โอเคคือเราอ่ะสินทรัพย์มันเสี่ยงนะครับแต่ว่าเราซื้อในปริมาณที่น้อยของ portfolio ของเราอย่างเช่นเราซื้อ 5% 10% ก็ว่าไปแล้วแต่ความเสี่ยงบางคนบอกรับความเสี่ยงไม่ได้ซื้อ 3% นะครับซื้อ 3% ของพอร์ตเนี่ยอย่างมากเป็นศูนย์คุณก็ขาดทุนแค่ 3% มันไม่ได้เสี่ยงอะไรคือจะเสี่ยงไม่เสี่ยงขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะมันเป็น นวัตกรรมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเวลามันขึ้นมันขึ้นเยอะนะครับซึ่งเวลาซื้อถ้าจะบริหารความเสี่ยงก็อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนาะคราวนี้เราจะไม่พูดเรื่องอะไรแหละเราจะพูดว่าเอ้ยตอนนี้เทรนด์มันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ต้องบอกว่ายิ่งผ่านไปนะครับภาพของมันยิ่งเหมือนทองคำมากขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่ทองคำเนี่ยเรามองมันขาขึ้นไอ้ตัวนี้ก็ยังมองมันขาขึ้นอยู่นะครับมัน concept เดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือตอนนี้คือการปรับฐานนะครับคือตอนนี้ทองตัวบิตคอยน์มันปรับฐานเนาะเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับอันนี้คือหลักการที่จะบอกแล้วก็ จะเห็นว่าทุกทรัพย์สินเนี่ยมันเก็งกำไรมากนะไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นหรือสากลแม้แต่ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้ก็ขึ้นหมดนะครับเก็งกำไรกระจายเลยนะครับก็ เป็นสิ่งที่เฟดเนี่ยต้องเอาไปทำการบ้านนั่นเองนะครับ ในการลดดอกเบี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็มาดูที่ค่าเงินบาทนะครับเราจะเห็นว่าปัญหาหนี้มันเกิดทั่วเอเชียนะไม่ใช่แค่ที่ไทยไทยเราก็จะเห็นปัญหาเริ่มมากขึ้นมาแล้วเกี่ยวกับปัญหาหนี้ผิดนัดชำระหนี้ผมพูดไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่จบนะครับยังมีมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือบาทเนี่ยมันจะพยายามอ่อนค่านะครับด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับจนกว่าการลดดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นนะครับในไทยก็จะช่วยพยุงค่า ปัญหาดอกเบี้ยปัญหาหนี้เสียแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มลดดอกเบี้ยก่อนอเมริกาเนี่ยแนวโน้มที่บาทเนี่ยมันจะอ่อนก็จะเกิดขึ้นแรงนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดเนี่ยคิดว่าแบงก์ชาติมีแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยเร็วกว่าอเมริกาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อแบงก์ชาติน่าจะกัดฟันสู้อยู่นะครับเพื่อจะลดใกล้ๆกับอเมริการออเมริกาจะลดก่อนแล้วค่อยลดตามนะแต่ภาพรวมตรงนี้เศรษฐกิจเราเนี่ยคือไม่ค่อยไหวแล้วนะครับก็คือแบบ ปัญหาคนจ่ายหนี้ไม่ไหวนะครับดอกเบี้ยก็แพงขึ้นนะครับประมาณเนี้ยเนาะก็ ยังเกิดอยู่เพราะบาทเนี่ยตอนที่ปัญหานี้ยังไม่จบนะครับบาทก็ยังแบบไม่ได้แข็งด้วยตัวมันเองจะพยายามอ่อนอยู่นะครับความมั่นใจในเอเชียมันจะยังน้อยอยู่นะครับคือไม่ได้เกิดแค่ที่ไทยนะในมาเลเซีย เกิดเหมือนกันนะครับมาเลเซียนี่เงินเขาอ่อนยับเลยนะครับก็เกิดปัญหาพวกนี้แหละนะครับ เหมือนกันเนาะเงิน fund flow ก็ไหลออกจากเอเชียนะจะเห็นว่าหุ้นเอเชียก็เลยห่วยมากนะครับ ถ้ามาดูในตัวของ ทองไทยไม่ใช่ทองนอกบ้างเมื่อกี้เงินบาทบอกจะอ่อนใช่ไหมมาดูทองนอกนะครับทองนอกเนี่ย concept ที่สรุปไปเลยนะครับก็คือ เราระวังการปรับฐานนะครับแล้วตรงนี้เป็นสัญญาณปรับฐานหรือเปล่านะครับที่ขึ้นไป 2,220 ถ้ามันเป็นการเริ่มของการปรับฐานอย่างน้อยๆ200เหรียญต้องเห็นนะครับเพราะฉะนั้นจาก 2,220 200 เหรียญก็คือน่าจะได้ลงไปเทรดแถวๆ 2,020 นะครับแต่ประมาณเนี้ยนะครับคือผมคิดว่า 2,080 เนี่ยก็ควรจะต้องเริ่มทยอยเข้าเก็บแล้วเพราะว่ามันแค่เป็นการประมาณนะ200เหรียญอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับเราก็จะแบบทยอยเก็บเพื่อจะ snowball ในขาขึ้นครั้งนี้นะครับขาขึ้นยังไม่จบมันแค่เป็นการปรับฐานเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ อันนี้คือ concept ระยะสั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่มีของนะคนมีของไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นทองไทยด้วยเนี่ยลงไปจริงเนี่ยราคาลงนะครับแต่คงลงไม่เยอะนะเพราะบาทจะพยายามอ่อนอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทองนอกนะคนที่เล่นทองนอกเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไม่มีของเลยนะสิ่งที่ต้องทำก็คือเราเนี่ย อาจจะเก็งกำไรระยะสั้นได้โดยการเข้าซื้อเขาเรียกว่าเสี่ยงเข้าซื้อนะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะระยะสั้นอาจจะมีการดีดขึ้นไปก่อนที่จะลงอาจจะไป 2,190 2,200 ก็ว่าไปแต่ว่ามันไม่น่าจะขึ้นนะมันน่าจะเป็นการขึ้นไปเพื่อที่จะมีโอกาสจะตบลงมาเร็วๆนี้นะครับ ประมาณนั้นนี่คือถ้ามือคันนะก็ซื้อแต่ว่าหลักๆแล้วต้องระวังตรงที่ว่าถ้าหลุด 2,145 ต้อง cut loss นะครับนี่คือหลักการคือถ้าใครที่ไม่พร้อมจะ cut loss หรือไม่ยอมจะเสียได้เนี่ยเมื่อมันผิดทางเนี่ยห้ามซื้อนะครับหรือถ้าซื้อต้องซื้อน้อยมากๆเพื่อที่ว่าหลักๆแล้วเราจะพยายามไปซื้อแถว 2,080 ลงไปนั่นเองนะครับต่ำกว่า 2,080 ลงไปเราถึงจะค่อยเริ่มซื้อจริงจังแต่อันนี้คือคนที่แบบมือคันนะครับก็จะเป็นกลยุทธ์ประมาณนี้เนาะโอเคก็ ประมาณนี้ละกลยุทธ์ก็คิดว่าอัปเดตไปครบแล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คำถามทางบ้านกันเลยแล้วกันนะครับ คำถามทางบ้านเนี่ยก็อันนี้ต้องขอโทษ แฟนคลับด้วยนะครับคือมีคนถามเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วผมก็ลืมตอบนะครับโทษทีครับก็คือมีคนถามเข้ามานะครับว่า เฟดเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยจะส่งผลกับทองคำอย่างไรก็ต้องบอกว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเขาประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยนะทองลงครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการปรับขึ้นดอกเบี้ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับคือเขาเนี่ยไม่มีใคร เมื่อกี้อย่างที่ผมพูดไปในเฟดว่าไม่มีใครแทงว่าขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยไม่ขึ้นแน่ๆนะครับแต่ว่าคำถามคือจะลงตอนไหนนะครับลดเร็วลดช้าเนี่ยคือไม่มีใครรู้ตอนนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าติดตามก็ไปตามได้ที่ Fed Watch ที่ผมบอกนะแล้วก็ถ้าลดดอกเบี้ยก็จะเป็นบวกต่อทองนะครับส่วนถามว่าถ้าไม่ลดล่ะถ้าอยู่กับที่เป็นบวกไหมก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับเพราะการไม่ลดนะวันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องเงินเฟ้อนะครับมันเป็นปัญหาที่ว่าทุกทรัพย์สินมันเป็นฟองสบู่นะไอ้นี่คือสิ่งที่อันตรายนะครับต่อตลาดการเงินนะซึ่งตลาดเนี่ยก็พอกลัวปุ๊บเนี่ยก็จะแบ่งเงินมาถือสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับหรือว่าทองคำนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้คือช่วงที่ดีที่สุดในขาขึ้นใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อผ่านช่วงไซเคิลนี้ไปได้เนี่ยก็จะเป็นช่วงขาลงระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขาลงเราก็จะเห็นว่าส่วนไหนข่าวช่วงนี้ก็จะมีแต่ข่าวดีนะครับก็ไม่แปลกอะไรนะก็ตามเทรนไปนะครับเกาะเทรนไปก่อนนะครับยังไม่จบเทรนขาขึ้นเนาะ อาจจะมีปรับฐานระยะสั้นที่ผมพูดไปแต่ไม่ใช่ปรับฐานเพื่อเป็นขาลงเป็นปรับฐานเพื่อจะขึ้นต่อนะครับอันนี้เป็นหลักการประมาณนี้ โอเคครับก็ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาวันนี้ก่อนเลยนะครับวันนี้เราพูดอะไรบ้างทุกคนได้อะไรกันไปบ้างเนาะสรุปเนื้อหาวันนี้เนี่ยโดยรวมก็คือเฟดเนี่ยไม่มีความชัดเจนในการลดดอกเบี้ยว่าจะลดวันไหนเนาะเพราะว่าปัญหาเรื่องเงินเฟ้อนะครับแล้วก็สินทรัพย์ทุกอย่างตอนนี้มันเก็งกำไรมากเลยนะครับนี่คือหลักการแล้วก็ที่แชร์ไปแพงทุกอย่างนะครับขึ้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำมันอะไรก็ว่าไปนะครับขึ้นหมดนะอ่ะ ทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าค่าเงินบาทนะครับตอนนี้เนี่ยก็ในทิศทางก็คือจะเป็นอ่อนค่าอยู่นะครับเนื่องจากข่าวไม่ดีกับการผิดนัดชำระหนี้นะครับในไทยนะครับก็จะมีบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันก็ยังเลื้อรังกันอยู่นะครับยังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนอารมณ์แบบจะเอายังไงกันดีจะปรับโครงสร้างหนี้ยังไงนะครับแล้วหนี้เสียของภาครายย่อยก็เกิดขึ้นสูงเรื่อยๆจะเห็นข่าวโดนรถมือสองโดนยึดเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับมาเนี่ยเราก็ผิดนัดชำระหนี้กันก็ข่าวแบบนี้เนี่ยทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่านั่นเองคือเงินไหลออกนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วไม่ได้ออกแค่ที่ไทยนะในมาเลเซียในเพื่อนบ้านเราเละหมดเลยนะครับคือปัญหา จริงๆมันเกิดทั่วโลกไม่ใช่แค่ในเรานะยุโรปก็เกิดนะครับสิ่งประเทศที่ยังแข็งอยู่คืออเมริกานั่นเองนะครับแต่ว่านอกนั้นคือเละหมดนะครับก็เป็นภาพประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นธีมดอลลาร์แข็งค่าแล้วทองก็ยังขึ้นด้วยนะครับก็ทั่วโลกเนี่ยทอง all time high ทั่วโลกนะครับคือแพงกระจายนะครับประมาณนั้น ระยะยาวเนี่ยก็เลยยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่ในปีนี้นะครับแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยอย่างที่สรุปไปนะครับต้องระวังการปรับฐานใหญ่พูดมา 2-3 คลิปแล้วยังไม่ปรับเลยนะครับก็ยังพูดต่อนะครับคือไอ้ภาพแบบนี้เนี่ย ต้องมาแน่นอนแต่ไม่รู้เริ่มมาตอนไหนแล้วถ้ามันเริ่มมาตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าอย่างน้อยๆ 2,000 เหรียญอาจจะแถวๆนั้นน่าจะมีโอกาสเกือบๆเห็นด้วยนะอาจจะลงไป200เหรียญแถวๆนั้นนะ 2,000 เหรียญ 2,020 เหรียญอะไรที่ผมพูดไปเนี่ย น่าจะมีโอกาสเห็นนะครับแต่ว่าเราอาจจะเริ่มซื้อตั้งแต่ 2,080 แล้วก็ทยอยเก็บมาเรื่อยๆนะครับคือต้องต่ำกว่า 2,080 ถึงจะเริ่มซื้อจริงจังเนาะ แต่สำหรับใครที่มือคันเนี่ยผมก็มีกลยุทธ์ให้นะครับก็คือมือคันแล้วไม่มีของนะครับอยากจะเล่นเก่งเนี่ยสำหรับทองนอกนะครับก็คือเสี่ยงเข้าซื้อไปเลยตรงนี้นะครับรอเผื่อเด้งขึ้นไปอะไรระยะสั้นเนี่ยก็ขายทำกำไรส่วนถ้ามันลงเนี่ยแต่ถ้ามันลงก็คือหลุด 2,145 ต้อง cut loss เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้ไปซื้อข้างล่างนะเรารอการปรับฐานใหญ่เนาะ ส่วนถ้าใครที่แบบว่า cut loss ไม่เป็นหรือไม่กล้า cut loss เนี่ย สิ่งสำคัญให้แล้วมือคันด้วยเนี่ยกลยุทธ์ก็คือให้ซื้อแต่ซื้อน้อยมากๆนะครับนั่นเองเพราะว่าถ้าติดก็ไม่ต้องสนใจเพราะเราซื้อน้อยไงเราค่อยไปซื้อจริงจังข้างล่างนะครับนี่คือหลักการและกลยุทธ์วันนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน InterGOLD มากขอบคุณครับบ๊ายบาย